สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการ Remote Play ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ บนเครื่อง PS4 Firmware 9.00 นะครับผม คลิปนี้จะสอนการเล่นเกม PS4 ผ่านมือถือนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือให้เราทำการเจลเครื่อง PS4 เราก่อนนะครับ หลังจากเราเจลเสร็จแล้ว ก็ให้เราไปทำการกดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ เพราะในส่วนการเล่นแบบ Remote Play ก็คือการเล่นผ่านมือถือ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเรียกว่าควบคุมระยะไกลนั่นเองนะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมนะครับผม ก็ให้เราทำการกดเชื่อมต่อนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าการที่เราจะใช้การเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ให้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเครื่อง PS4 นะครับ ตอนนี้เครื่อง PS4 เราก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทำการติดตั้งโปรแกรมที่เครื่องโทรศัพท์มือถือต่อนะครับ ในส่วนของเครื่องโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Chiaki มาครับ โหลดได้ฟรีที่ App Store เลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ตัวแอปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแอปกับตัวโทรศัพท์ กับเครื่อง PS4 จะเชื่อมหากันนะครับ โดยลิงก์ที่ตัว IP ของเครื่อง PS4 นะครับ ก็ให้เราไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ ก็คือปุ่มที่เป็นรูปจุด 3 จุดข้างบนนะครับ Setting นะครับ ไปคำว่า Register นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เราให้ทำการกดเครื่องหมายบวกครับ ก็จะทำการใส่นะครับ PS4 นะครับ เฟิร์มแวร์มากกว่า 8.0 นะครับ ให้เราทำการใส่เลข PSN ID Account นะครับ เข้าไปที่ช่องบนนะครับ หลังจากเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีช่องคำว่า PIN นะครับ จะเป็นตัวเลขให้เราใส่นะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้เราจะได้มาจากเครื่อง PS4 นะครับ ก็ให้เราไปทำการนำตัวเลขจากเครื่อง PS4 มาใส่นะครับผม ในส่วนของตัวเลขครับ ที่เราจะนำไปใส่ในกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ให้เราไปที่ นะครับ การตั้งค่าเชื่อมต่อการเล่นระยะไกลนะครับ ผมก็กดเข้าไปครับ ก็จะมีคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เห็นไหมครับ เรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขมานะครับนำตัวเลขชุดนี้ครับ ไปใส่ ในแอปโทรศัพท์มือถือเรานะครับผม หลังจากเราได้ตัวเลขมาแล้วครับ ก็นำเลขมาใส่ที่ตัวช่องคำว่าพินเลยนะครับ เลขที่ได้จากเครื่อง PS4 เรานะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วให้กดคำว่า register นะครับผม ก็จะได้เห็นไหมครับว่า register เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็ให้เรากดปุ่มถอยหลัง หรือถอยกลับ1ครั้งนะครับ ก็จะมีฮะ เห็นไหมครับ register เรียบร้อยนะครับ มีเลข ID ของเครื่อง PS4 เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดย้อนกลับอีก1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ กดย้อนกลับไปที่หน้านี้นะครับผม ก็จะมี สังเกตจะมีจุดนะครับ 3 จุดที่ตัว นี้ครับ ตัว PS4 110 นะครับผม ทีนี้เราก็จะทำการ รีโมทไปที่เครื่อง PS4 แล้วนะครับ โดยเอามือไปทัชสกรีนที่ตัวสีชมพูที่เป็นรูป Wi-Fi นะครับผม ที่อยู่ข้างบนตรงหัวมุมด้านซ้ายมือนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเราทำการ รีโมทมาที่เครื่อง PS4 เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองขยับดูที่ตัวของโทรศัพท์มือถือนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ่มได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ไปที่ระบบได้หมดนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นเกม ผ่านโทรศัพท์มือถือเราได้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ใครไปเชื่อมต่อที่ไหนครับ ถ้าเน็ตแรงก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเน็ตไม่แรงก็อาจจะมีกระตุกบ้างครับผม เดี๋ยวเราทำการออกไปที่หน้าเมนูนะครับ กดปุ่ม PS นะครับ เห็นไหมครับ จะมีรูป Home นะครับ กดออกปุ๊บ ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของตัว เครื่อง PS4 เลยนะครับ เป็นเหมือนจอยเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการ test เล่นเกมดูนะครับผม เรามาทำการ test เล่นเกมนะครับว่าสามารถเล่นได้ไหมจริงๆนะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เกมที่เราจะเล่นก็ เกมยอดนิยมครับ นะครับ ก็กดเข้าไปเหมือนเล่นเกมเลยนะครับ เหมือนใช้จอยนะครับ เกมเซนเซย่านะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นหน้าจอของเครื่อง PS4 บนทีวีกับ PS4 บนโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ นะครับ จะเป็นการรีโมทนะครับ เราสามารถปรับตัวของแอปว่าจะเป็นแบบ full screen ก็ได้นะครับ เราก็กดนะครับ ก็กด full screen เลยครับ เห็นไหมครับ จะเต็มนะฮะ ก็สามารถกดปุ่ม Start ได้นะครับ ก็กดปุ่มมาเลื่อนไปครับ ก็ไป battle เลยนะครับ ไปต่อสู้เลยครับ
何はともあれ。よし、行くよ。
เซย่านะครับ มาครับชุดโกเซนดีกว่าครับ ไม่บ้า นั่นนะครับ มาครับ สู้กันครับ อาจจะไม่ถนัดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือครับ ไม่ใช่จอยนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ
アイオロスよ、俺に力を貸してくれ。
โอ้ชัก นี่เนี่ย เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยครับ ตายแล้วครับ <laughs> ไม่ถนัดครับผม เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ จอบนก็จะเป็นของโทรศัพท์มือถือ จอล่างก็จะเป็นของเครื่อง PS4 ที่ต่อกับทีวีนะครับผม
アイオロスよ、俺に力を。
ฟุกชนะครับผม เรียบร้อยนะครับ สามารถจะเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการที่เราจะเล่น รีโมทเครื่อง PS4 เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง IGMZ ของผมด้วยนะครับ จะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับผม